สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เรื่องที่หนึ่งสารสนเทศกับการศึกษาในอดีตนะครับ เป็นสไลด์สื่อประกอบการสอนแล้วก็วิดีโอนะครับ ปัจจุบันและในอนาคตนะครับ สารสนเทศนะครับมีความสำคัญต่อการพัฒนาการศึกษาอย่างมากครับ วิวัฒนาการของสารสนเทศบริบทการศึกษาอย่างเป็นการต่อเนื่องนะครับ โดยการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของนักเรียนเพิ่มขึ้น 40% ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับ เรามาดูกัน ยุคแรกเริ่มนะก็คือการถ่ายทอดสดความรู้แบบดั้งเดิม ก็จะมีการบอกเล่า ก็คือการเรียนรู้ผ่านทางการบอกเล่าและจดจำ 2ครูและตำราเรียนบทเรียนของครูและตำราเรียนที่เป็นแหล่งสำคัญหลักนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือข้อจำกัดคือข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูลและการกระจายความรู้ในตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้สไลด์ต่อมาครับก็จะเป็นการปฏิวัติการพิมพ์การขยายตัวของสารสนเทศมีทั้งหมดอยู่3หัวข้อนะครับก็คือ 1 แก่นพิมพ์ 2 การเข้าถึง 3 บทบาทของครูนะครับก็คือแต่แรก1แก่นพิมพ์ก็คือการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ 2 คือการเข้าถึงข้อมูลที่กว้างขวางขึ้น 3 การเปลี่ยนแปลงบทบาทของครูสู่ให้ถึงการคำแนะนำนะครับ ตัวต่อมาก็คือ เทคโนโลยีสารสนเทศดิจิตอลในการเรียนรู้ออนไลน์นะครับ โดยตัวนี้ก็คือคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตก็คือการเกิดขึ้นจากคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์ที่เคลื่อนที่ 2 ก็คือการเข้าถึงข้อมูลการเข้าถึงข้อมูลที่รวดเร็วและทั่วโลก ตัวที่ 3 ก็คือการเรียนรู้ออนไลน์ก็คือการเรียนรู้ออนไลน์การศึกษาทางไกลแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Google Form อันนี้จะเป็นตัวออกแบบนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวกที่สื่อสารกันได้ ตัวต่อมาก็คือการเรียนรู้ที่หลากหลายมัลติมีเดียนะครับจะมีภาพและเสียงสื่อสัมพันธ์และการเรียนรู้ผ่านเกมมีความสำคัญหมดเลย การใช้ VR ในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเรียนรู้สนุกเพิ่มขึ้นมีประสิทธิภาพตัวต่อมา ความท้าทายและโอกาสนะครับ การจัดการข้อมูลและทักษะเรียนรู้เท่าทันสื่อนะครับหนึ่งข้อมูลล้นเกินก็คือปัญหาของข้อมูลล้นมีความจำเป็นต้องคัดกรอง 2 ก็คือทักษะการเรียนรู้เท่าทันก็คือการพัฒนาการเรียนรู้เท่ากับไอขออภัยนะเรียนรู้เท่ากับสื่อและการประเมินแหล่งข้อมูลนะครับ ตัวที่ 3 ก็คือความเป็นส่วนตัวความสำคัญของเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยออนไลน์ ตัวต่อมาคือ Big Data นะครับ Big Data มี AI มี Big Data มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยสรุปได้ครับสารสนเทศกับการเปลี่ยนแปลงการศึกษา 1 ก็คือเครื่องมือสารสนเทศเป็นเครื่องมือที่สำหรับในการพัฒนา 2 การปรับตัวและการเรียนรู้ตลอดเวลา 3 คืออนาคตสร้างอนาคตศึกษาที่ยั่งยืนและเท่าเทียมตัวแรกก็จะประมาณนี้ครับ เราไปดูสื่อสไลด์ประกอบแล้วก็ใบงานกันเลยนะครับ